ตอนนี้สิงโตกำลังทำการบ้านนะครับ จะถึงข้อสุดท้ายแล้ว มาดูในหมวดอะไรไม่เข้าพวก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่โอ้โอ้โอ้ยอันนี้มี มีกีตาร์เห็นไหมมีกีตาร์ มีกลอง มีที่เป่าทำเป็ด แล้วก็มีโคมไฟ อันไหนไม่เข้าพวกครับ
ออกไม่ไม่ไม่อันนี้คงไฟนี่
โคมไฟถูกต้องครับ เพราะว่าที่เหลือเป็นเครื่องดนตรีทั้งหมดเลย
อะไรเป็นเครื่องดนตรีก็ไม่ต้องการ
นี่ไง อ่า อันนี้กีตาร์ก็เครื่องดนตรี กลองก็เครื่องดนตรี ทำเป็ดก็เครื่องดนตรี มา
อันนี้ไม่ใช่
อันสุดท้าย เดี๋ยวดูก่อน มีสมุด ดินสอ เข็มฉีดยา ไม้บรรทัด อันไหนที่ไม่เข้าพวก สมุด ดินสอ เข็มฉีดยา ไม้บรรทัดลูก อันไหนไม่เข้าพวก นี่ เข็มฉีดยาไม่เข้าพวกนะครับ เพราะว่าอย่างอื่นเราเอาไว้ใช้เขียน
อันนี้เอาไว้ระบายเหรอ
ฮะ
เอาไว้ระบายเหรอ
อ่าเดี๋ยวเราค่อยระบาย เอาเขียนแอปเปิลให้พ่อหนึ่งลูกด้วย ดอกไม้เขียนไปแล้ว แอปเปิล
แอปเปิลแล้วก็เขียนชื่อ
แอปเปิลแอปเปิลใช่
แอป ชื่อค่อยเขียนพรุ่งนี้ก็ได้
อ่า แล้วแต่โต แล้วแต่โตครับ อ่า เขียนแอปเปิลก่อน
เดี๋ยวค่อยให้ปู่สอนก็ได้
อ่า อ่าครับ ตอนนี้สิงโตก็กำลังเขียนแอปเปิลอยู่
ต่อโตค่อยให้ไปให้ปู่สอนก็ได้
อ่า ใช่ครับ อ่า เขียนแล้ว แอปเปิล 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 แอปเปิล
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แอปเปิล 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 โอเค เอ๊บ หมดหรือยัง
หมดแล้วสี่ลูกสี่หน้าพอ
เอา เอาสีหน้าบ่โอเค
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
เก่งมากเลยวันนี้ทำได้สีหน้าแล้วครับ
หยุดเขียน
อ่า ไปแล้ว บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สิงโตไปนอนแล้วนะ